บนขุนเขาดอยยาวที่สงบสุข เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชนหลายกลุ่มชาติพันธุ์ เมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมา ได้อพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาอาศัย ตามที่กล่าวว่า น้ำเป็นของปลา ฟ้าเป็นของนก ภูสูงเป็นของข้า คนภูเขา ชาวม้งชอบอาศัยอยู่บนยอดเขาสูงยิ่งกว่ากลุ่มชาติพันธุ์บนภูเขาใดๆกลุ่มชาติพันธุ์ม้งเป็นกลุ่มชนที่รักอิสระเสรี และรักความสงบ รักธรรมชาติ ทางการได้แต่งตั้งหัวหน้าคือผู้นำชุมชน คือพญาพิภักดิ์ ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า ที่มีการแต่งตั้งผู้นำชุมชน มีบทบาทช่วยเหลือทางราชการ ควบคุมดูแลราษฎร ดอยแห่งนี้จึงขนานนามว่า ดอยพญาพิภักดิ์ ตามนามของปัตุแซ่ย่างหัวหน้ากลุ่มชน ท่วงทีการเต้นที่สง่างาม ประกอบเสียงแคนที่ลุ่มลึก คือชีวิตรักอิสระของชาวม้งกลุ่มชนชาวเมียน ชนเผ่าที่งดงาม เรียบง่าย สะอาดสะอ้าน ประณีตบรรจง อยู่อย่างสงบสุข ชาวลัวะ ผู้เป็นชนเผ่าดั้งเดิม ทรหดอดทน เข้มแข็ง นับถือบูชาผีบรรพบุรุษ หลักบ้านเสื้อเมือง ประโคมคล้องกลองร่ายรำบูชา บนดอยพญาพิภักดิ์ มีคนส่วนใหญ่ที่เป็นชาวม้ง และมีชนกลุ่มอื่นๆอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน เป็นวิถีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและสันติ แม้จะแตกต่างทางชาติพันธุ์ แต่เป็นสีสันและความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่งดงาม
โอ้ ฟังดูแล้วน่าจะมีความสุขนะครับลุง สีสันบนยอดดอย ชนเผ่าต่างๆอยู่กันอย่างปรองดอง
นั่นสินะ มันก็ควรเป็นเช่นนั้น แต่ในทุกความเปลี่ยนแปลงของโลก ย่อมส่งผลต่อทุกสรรพสิ่งเสมอ ไม่เว้นแม้แต่ดอยพญาพิภักดิ์แห่งนี้
เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่หรือครับลุง
ความเปลี่ยนแปลงของที่นี่ ก็เหมือนพายุฝนที่ถาโถมเข้าใส่ ขึ้นชื่อว่าพายุ ไม่ว่าจะพัดไปที่แห่งใด ก็ย่อมสร้างความเสียหายให้เกิดกับที่แห่งนั้น ไม่มากก็น้อย